ก่อนออกจากบ้านขอก้ามดากสักบาทก่อนก็แล้วกัน คันว่าได้อยู่นาเขาแน่นี่ก้ามดากคักยังว่าเพิ่นนี่ มาฮอดนากะกะว่าสิพากันจิบกาแฟ นั่งชมวิวจักบาทแน่กะได้ แล้วก็พาถืกลูกชายใหญ่จ่มให้ บ่แม่นหยังดีกว่าสิว่านะ ปกติคันซุมข่อยพากันกินกาแฟจังซี่นะ มันก็สิต้องกินควบคู่กับปาท่องโก๋ แต่ 2-3 มื้อมานี่พวกข่อยก็พากันงดปาท่องโก๋เด้ พี่น้อง ซุมื้อนี่อึดอัดคักซะ เฮ็ดอีหยังก็ทรงเป็นสีหุนๆ ห่วยๆ เจ้าของ เลยกะว่าสิพากันลดแป้งหั่นละ ใดๆ ก็อดสมอดซากินกาแฟดำได้แล้ว มันสิมาตกมาตายย้อนว่ากินปาท่องโก๋บ่ได้ใด อยากปานใดก็ต้องพากันทำใจอดเอาซะก่อนนะตอนนี้หั่น และในขณะที่ข่อยกำลังนั่งชมบรรยากาศอยู่นี่ มันก็สิมีอยู่บักอันหนึ่ง ลากโดดขึ้นมาเทิงเถียง ตีนเพิ่นก็ดำดำ สงสัยสิแม่นฮอดเวลานอนเพิ่นแล้วติ โอ้ย ก็สิแม่นคักๆ ล่ะซะนะ ตั้งแต่เด็กชายมาใหม่กับไอ้หานก็ยังพากันนอนผิงไฟเนาะ อ่ะ พอดีละ ล่อลูกเต้าล่อดากพากันนอนแล้ว ก็ได้เวลาที่ซุมข่อยสิพากันออกไปหาเลาะละบาด นี่ ของที่ท่านช่างใหญ่ลาวสานไว้ให้ บ่ทันได้มีโอกาสใช้จักเทื่ออยู่ มื้อนี้ล่ะสิพากันเอาไปลองเบิ่งจักบาทกันนะ ว่ามันสิเป็นตาคือบ่ แต่ขั้นตอนแรกที่เฮาสิพากันออกเดินทางก็ต้องพากันเตรียมอาหารปลาไปก่อนเด้อพี่น้อง นี่แล้วเนาะ อาหารปลาสูตรคุณแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่พากันซิดปลาเป็นชีวิตจิตใจ ปกติซุมข่อยก็สิพากันใส่แต่ขี้กระเดียนหั้นนะ รอบนี้ก็ขอลองเบิ่งสูตรลาวเบิ่งกันนะ ว่ามันสิเป็นตาได้การบ่ ได้อาหารปลามาแล้วก็ไปบ้านออกเดินทางกันได้ สำหรับเป้าหมายที่ซุมข่อยสิพากันไปหาซิดปลาในมื้อนี้นั่น ใช่ที่ไหนไกล นาพ่อตู้นั่นแหละ แต่ขาไปนี่มันก็สิได้ผ่านผีป่าช้าเนาะพี่น้อง เอาอีกละ ข่อยเห็นเห็ดไข่ เบิ่งดูหั่นดอกบักใหญ่ เทิงเฒ่าอีกต่างหาก สภาพนี่สิเอาไปกินก็บ่คือดอกบาด สงสัยสิได้เอาไปโหยไว้นำต้นไม้ ไว้ใกล้ๆ เถียงเจ้าของ ไปบ้านเฮาพากันเดินทางต่อ โอ้ ได้การอยู่ตั๊วละเนาะมื้อนี้นั่น น้ำลดลงแต่ว่าบักหลาย อันนี้คือสภาพมื้อวานนี้ ที่พวกข่อยพากันขี่เข้ามาทางหม่องเดียวกันนี่ล่ะ หลายบ่หลายก็คิดเบิ่งแล้วล่ะ จนว่าข่อยตกหล่ม เอ้า มาหาพ่อตู้แล้วมื้อนี้ก็บ่ได้พากันมามือเปล่าคือเก่าหั่นล่ะ นี่จ้า พากันได้บักแตงกวามาฝากลาว เอาไว้ถ้าตำกินเที่ยงเด้อพ่อตู้ แล้วธุระจากพ่อตู้แล้วก็ไปก่อนเด้อบาด ย่างลงห้วยไปเบิ่งหมายจักบาทดู เป็นตาได้การบ่ สภาพการมาห้วยของเราในวันนี้นั้น เหมือนทั้งห้วยนั้นจะมีแค่เราสองคน สงสัยทีมงานที่เพิ่นพากันมาหาปลาเมื่อวานนี้ ได้ปลาหลายจนกินบ่หวาดบ่ไหวเด้เนาะ เพิ่นก็เลยบ่พากันมาหาอีก ว้าย หวานปากละบาดนี้ มีแต่ซุมข่อยสองคนเบิดห้วย เบิ่งทรงแล้วสิได้พากันหาปลาไปกินแค่นๆ ละไป ขวานจ่อมลงไปกะตอดอยู่บูบๆ แต่ก็นั่นล่ะจ้า ปลาธรรมชาติคักกว่าปลาจบปริญญาอยู่นาข่อยอีก มันละพากันตอดเหยื่อข่อยจนว่าเบิด กะละบ่กินเบ็ดให้กัน สรุปพากันมาหาปลามื้อนี้นั่นได้ตั้งว่าโลหนึ่ง ปลาเด้ที่ได้หั่นนะ แต่เป็นระยะทางที่ซุมข่อยพากันย่างอ้อมสระ แล้วโลดพากันย้ายหมายอยู่ 88 ปิ้นพู้น หาสัวมานี่ แต่ไม่เป็นไรฮะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ปลา เราก็ยังพากันได้หน่อไม้ของพ่อตู้ไปกินอยู่ และแน่นอนสิ่งที่พวกคุณเห็นอยู่นี้มันไม่ใช่หน่อไม้ธรรมดา มันคือหน่อไม้ โอ้ย ละหน่อบักใหญ่ พ่อตู้ลาวก็ปันให้ซุมข่อยตั้งว่าสองหน่อพู้นน่ะ อ่ะ พอดีละ หาบไปให้คุณแม่ลาวเฮ็ดหน่อไม้ส้มก่อน กลับก่อนเด้อพ่อตู้ ขอบคุณมากๆ จ้า เดี๋ยวมีเวลาสิพากันออกมาเล่นนำใหม่ ขากลับออกมานี่ พ่อสุกกะระบาดมาพ้ออาว ซึ่งก่อนหน้านี้ลาวทำงานอยู่เกษตรอำเภอ แต่ว่าเกษียณมาแล้วหั้นนะ เพิ่นก็ทำโครงการโคกหนองนาไว้ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ ลูกน้องเพิ่นก็มีเด้นี่นะ ถืกข่อยซื้อไปแล้วตัวหนึ่ง มาหาลาวนี่บ่แม่นหยังดี พากันเข้ามาสางต้นไผ่ในสวนลาวแต่กี้ เห็นกระตุงน้ำที่ลาวบ่ได้ใช้บัดนี้ พ้อหั้นนะก็เลยพากันแวะขอลาว บ้านความลาวนั่นกะกะว่าสิจ่งไว้ถ้าปลูกผักคือกันหั้นล่ะ แต่ว่าบ่มีโอกาสได้ปลูกจักเทื่อ อ่ะ บ่ต้องปลูกดอกซั่นน่ะ เดี๋ยวพวกข่อยพากันปลูกมาสู่กิน สติงเอาถังสีเขียวของลาวมาจนเบิด จ่งแต่สีแหล่หั้นแหล้วไว้ให้ลาวปลูกหั้นก็ได้ มาฮอดสวนก็ละมาพ้อลูกเต้าเด้าดา มานั่งชมวิวทิวทัศน์อยู่หม่องสะพาน พากันมาจอบปลาให้ป๊าป๊าบ่ลูกสาว อ่ะ จอบอยู่หั่นล่ะเด้อลูกสาวอ่ะ ส่วนไอ้เต้าก้อนนี่มาให้เสพได้มะ เอ้ย เก็บมันถืกสวบ แม่นเป็นแนวใดสมาอารมณ์วีนคักแท้ แน่ก็บ่ได้ทำเป็นเล่นโตคักซะ หนีไปอาบน้ำอาบท่าตั้งสติในการซิดปลาใหม่ก็ได้ตั๊วล่ะ คันว่าซิดอยู่สระหลังส้วมนี่ก็ได้แต่ปลาใน กำลังว่าสิปล่อยคืน ได้บักมาใหม่แล้วมาจกเอาปลาข่อยวะนี่แม่ โอ้ หมู่แฮงแต่ซิดขึ้นมายุ่งๆยากๆ สิมาญาดกันจั่งใด เว้าแล้วพากันซิดปลาในแล้วก็เสียดายพี่น้อง ปล่อยให้น้องๆสีทองๆแดงๆสระอยู่หั่นล่ะ ย้ายใหม่ๆไปหม่องคลองไส้หมูก่อนเด้อบาดนี้นะ ว่าฝั่งนี้น่ะปลาในบ่มี ก็สิมีแต่ปลานิลกับปลาตะเพียนนี่ล่ะ แหม ได้ปลานิลมาแล้วหนึ่ง ผลงานการซิดปลาของซุมข่อยในมื้อนี้ ก็สิได้แต่ปลาตะเพียนน้อยนี่ล่ะเป็นจำนวนมาก ซื้อมาใส่สระหว่างมีนาเมษา แต่ไวๆพี่น้อง ได้ปลามาแล้วก็ให้ QC ตรวจงานบัดนี้ ก็เลยพรุ่งนี้จะปิ้งตัวไหน แต่ว่าตอนนี้หั้นน่ะฟ้าวเตรียมตัวกลับบ้านก่อน แล้วอยู่ดีๆฝนก็ตก แดดออกอีกต่างหาก ไคแน่แต่ตกมาบ่โดนยังว่า ฟ้าวเข้าบ้านก่อนดอก